สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้นะคะ จะมาทำนะคะ Pick a card ของเรานะก็คือ เขามองความสัมพันธ์นี้ยังไงนะคะ วันนี้ก็จะมีให้เลือกนะคะสี่สำรับไพ่นะคะ เขามองความสัมพันธ์นี้ยังไงนะคะ เริ่มจากด้านนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะ เขามองความสัมพันธ์นี้ยังไงนะคะ ใครคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณคุยอยู่หรือว่า คนที่คุณอยากรู้อะค่ะ ว่าเขามองความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขายังไงนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เลือกสำรับไพ่นะคะ ที่ชอบที่ใช่ที่สุดนะคะ วันนี้ก็จะมีสี่สำรับไพ่นะคะ โอเค เราไปเริ่มกันที่สำรับแรกเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทีมที่หนึ่งเนาะ มาดูกันว่าเขามองความสัมพันธ์นี้ยังไงนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เขามองความสัมพันธ์นี้ยังไง ขอดูหน่อยนะคะ เก้าเหรียญค่ะ อืม The Hierophant เด็กถือถ้วย คุณอาจจะคุยกับคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ หรือผู้ใหญ่กว่าคุณไปเลยก็ได้นะคะ ก็คืออาจจะเป็นชาวราศีพฤษภ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็ได้นะคะ อืม เขามองความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์นี้ยังไง จริงๆเขาก็ อยากจะจริงจัง อยากจะชัดเจนกับคุณนะ แต่เหมือนกับมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เริ่มจะชอบพอกันอยู่นะคะ มันอาจจะยังไม่ได้นานขนาดนั้นนะคะ The Tower เขาเหมือนกับ อยากให้เรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอกันไปก่อนนะคะ เขาอยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีรากฐานที่มั่นคงอะนะคะ เขาอยากเรียนรู้คุณค่ะ พูดคุยกับคุณ สานความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีธนูหรือชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมก็ได้นะคะ คุณอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้อยู่ใกล้กัน อยู่กันคนละที่ก็ได้นะคะ ลักษณะนะ ก็คือคนคนนี้ มันก็แล้วแต่อารมณ์เขาด้วยนะ คนคนนี้นะ อ่า เขาอาจจะเข้าหาคุณนะคะ อยากมาก็มา อยากหายก็หายเหมือนกันนะคะ คุณลักษณะนี้ อ่า คุณเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมในสายตาเขานะคะ เขาก็รู้สึกดีกับคุณนะคะ เขาดูว่าคุณเป็นคนที่ เนี่ย เป็นทั้งเก้า เก้าเหรียญและ The Empress นะคะ เขาก็ มองการไกลกับคุณนะคะ หมายถึงอาจจะคุณอาจจะมีคุณสมบัติใน ในด้านที่จะเป็นแฟน เป็นคนรักที่ดี หรือเป็นแม่ของลูกได้อะไรลักษณะนี้ด้วยนะคะ เนี่ย เจ็ดดาบ เอ๊ะ เจ็ดดาบคืออะไรคะ The Emperor คุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาติคนไกลก็ได้นะคะ คือเขาอะค่ะ เจ็ดดาบ โอ้ โอเค เขามองความสัมพันธ์นี้ว่า ต่อให้เขาอยากชัดเจนกับคุณนะคะ อ่า อยากได้คุณขนาดไหนนะคะ นุกรู้สึกว่าเขามีครอบครัวแล้วนะ มีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดนะคะ ไม่สามารถที่จะชัดเจนได้นะคะ อ่า ในบางท่านก็จบพังกันไปแล้วนะคะ อืม มีการทะเลาะกันนะคะ มีการใช้อารมณ์กัน มีการโต้เถียงกัน ในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ เว้นระยะห่างระหว่างกันแล้วนะคะ คือเขาก็จริงใจกับคุณแหละ คนคนนี้ แต่เขามีพันธะแล้วนั่นเองนะ อืม เขาชอบคุณมากนะคะ คนคนนี้ อืม รู้สึกดีกับคุณน่ะ เขาก็อยากกลับมาหาคุณนะคะเนี่ย แต่ถ้ากลับมาก็เป็นลักษณะแบบ เราสามคนนั่นแหละนะ สี่ถ้วยก็คงอาจจะ ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวัง หมายถึงว่าคุณอาจจะไม่ได้พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น หมายถึงแบบเราสามคนอะไรลักษณะนี้ เป็นอะไรที่ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ ต้องแบกนะ อืม ในบางท่านเป็นรักต่างวัยเนาะ ก็คือถ้าเป็นคนเก่าๆมีการจบกันไปจะกลับมาคืนดีกันนะคะ มันเป็นแค่ช่วงที่ ต้องห่างกันไป นะ เดี๋ยวเขาก็จะติดต่อมานะคะ เพราะเขาอาจจะยังไม่อยากจะ เสียความสัมพันธ์นี้นะคะ Strength จะมีการกลับมานะคะ ชัดมากพลังงานของการกลับมานะคะ ทั้ง Strength แล้วก็ สองเหรียญนะ เขามองความสัมพันธ์นี้ยังไง เขาก็มองว่า ชัดเจนไม่ได้ ไม่สามารถที่จะ พัฒนาต่อได้นะคะ แต่อาจจะเป็นอะไรที่แบบ อยู่กันแบบเนี้ย นะคะ เราสามคนนะ อยู่กันแบบ เจ็บปวด ก็คือเนาะ คือคนคนนี้บอกเลยนะ เนี่ย เก้าถ้วยอ่ะ เขาพอใจในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ คือกับคุณเขาก็มองความสัมพันธ์นี้ประมาณนี้ และอยากให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ในลักษณะนี้ด้วยนะคะ ถ้ามีการจบการหายกันไปเนี่ย นกรู้สึกว่าเขาจะติดต่อแล้วเขาจะกลับมาหาคุณนะคะ เขาจะดึงคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นี้อีก นะจ๊ะ ทีมที่หนึ่ง โอเคนะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ เราไปต่อกันที่ทีมที่สองเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทีมที่สองนะ มาดูกันนะว่าเขามองความสัมพันธ์นี้ยังไง คนคนนี้ คนที่คุณนึกถึงเนี่ย อืม สี่เหรียญนะคะ Justice อืม เขาก็ชอบคุณนะ เขารู้สึกชอบคุณนะคะ ทีมที่สองเนี่ย มีการชอบมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอะ แต่อีกละ เขามีความแบบอยากจะเก็บคุณไว้นะคะ ในความสัมพันธ์อีกละ เหมือนทีมที่หนึ่งคือเขาน่าจะมีพันธะมีอะไรบางอย่างนะคะ Justice มีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะ เราอาจจะไปตกเป็นตัวเลือกหรือช้อยของเขานะคะ อืม เขารู้สึกดีๆกับเรา แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ถูกต้องได้นะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ อืม เขามี passion กับคุณมากๆเลยนะคะ เขาชอบคุณหลงใหลในตัวคุณนะคะ ในความเป็นคุณ มีความเสน่หานะคะ อืม แต่ความสัมพันธ์นี้มันน่าจะเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เขาคิดนะคะ เจ็ดถ้วยนะ เขาค่อนข้างคิดมากค่ะ แล้วก็ คือคุณอาจจะเป็นช้อยหรือตัวเลือกของเขา ซึ่ง เขาอาจจะเลือกคุณไม่ได้นะคะ แล้วก็เป็นลักษณะแบบ คือเขาแฮปปี้นะที่มีคุณอ่ะ เขามีความสุขนะคะ เขามีความสุขแต่เขาเลือกคุณไม่ได้จริงๆนะคะ เนี่ยเขามีการแบ่งความรู้สึกนะคะ ให้กับคนสองคนในเวลาเดียวกัน The Tower เนี่ย อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่กล้าที่จะคาดหวังนะคะ เพราะเขากลัวที่จะผิดหวังและเสียใจนะคะ ในตอนนี้ก็อาจจะมีการพูดคุยกันอยู่ระหว่างคุณกับเขาอะ แต่มันเป็นการเว้นระยะห่างแล้วนะ เหมือนเว้นระยะห่างกันอะ อยู่กันคนละที่นะคะ แต่ก็มีการติดต่อกันอยู่ ช่วงนี้เขาอาจจะเงียบนิ่งหายไปนะคะ คนคนนี้ เรารู้สึกว่า อืม หกดาบ เขาอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันเป็นไปไม่ได้นะ ถ้าเกิดมีการจบการพังกันไป หรือว่าเงียบนิ่งไปอ่ะ น้องรู้สึกว่าเขาเลือก เขาเลือกครอบครัวเขานะคะ เขาเลือกที่จะ move โอ้ยโทษค่ะ กล้องขยับขออภัยจริงๆนะ เขาเลือกที่จะ move on เขาเลือกที่จะ ไปจากเรา เขาเลือกที่จะ อยู่กับครอบครัวของเขานะคะอืมเขาเลือกความมั่นคงเขาเลือก นั่นแหละเขาเลือกที่บ้านเขานะคะก็ลักษณะนี้เลยนะคะสำหรับ ทีมที่สอง นกลืมบอกราศีนะคะคุณอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรชาวราศีธนูชาว ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนชาวราศีตุลชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็มานะคะ อืมก็จะประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุลมบอกไปแล้วเนาะ เมถุนตุลกุมโอเคค่ะก็นะทีมที่สองประมาณนี้เลยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ทีมที่สามเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทีมที่สามนะคะก็จะเป็นสำรับสีแดงนะคะมาดูกันนะ ว่าคนคนนี้เขามองความสัมพันธ์นี้ยังไงระหว่างเรากับเขาเนี่ย เขามองความสัมพันธ์นี้ยังไงคะ หนึ่งดาบค่ะ สองดาบ โอ้ไพ่ดาบหมดเลยอะทีมที่สาม อืมเหมือนเขาก็มองว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปไม่ได้ไหมไม่สามารถที่จะชัดเจนไม่สามารถที่จะผูกมัดหรือมันมีอุปสรรค นะคะมีปัญหานะคะสองดาบเขาอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้อะค่ะเหมือนเขาอยากหันหลังให้กับเราเลยเนาะเนี่ย เขาน่าจะในบางท่านมีการหันหลังให้กันไปแล้วนะ The Tower มีการจบแล้วนะคะ เขาชอบเรามากๆแหละแต่เขาอาจจะมองว่า มันไปต่อไม่ได้จริงๆนะคะ อืมเขาส่องเรานะคะคนคนนี้นะคุณอาจจะคุยกับคนที่เด็กกว่าคุณนะคะชาวราศีเมถุน เมถุนตุลกุมหรือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อืม เนี่ย จริงๆอ่ะเขา อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะ แต่มันอาจจะเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรเพราะเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะสองดาบคือเป็นการเหยียบเรือสองแคมนะคะเขาก็เลยต้องจบความสัมพันธ์นี้ เพราะเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ อืม The Empress The Emperor นะคะ อืม เขาอาจจะรู้สึก เหงาคิดถึงคุณเหมือนกันนะ รู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนกันนะ เขาอยากให้คุณอะค่ะไปเจอสิ่งที่ดีกว่าเขาไปเจอเอ่อ ไปเริ่มต้นใหม่นะคะ อืมถามว่าเขา เขามองความสัมพันธ์นี้ยังไง เขามองว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ มันก็เลยต้องมีการออกห่างกันไปนะคะ มันมีเรื่องของตัวเลือก มีเรื่องของตัวเลือก มีเรื่องของช้อยนะคะ รักซ้อนเกิดขึ้นนะ เขาอยากให้คุณไปเริ่มต้นใหม่นะ อืม ในบางท่านนะคะ คุยกับชาวราศีเมษ คุยกับคนเด่นคนดัง คนมีชื่อเสียงนะคะ หรือคุยกับชาวราศีเมถุนก็ได้ เขาชอบคุณมากๆนะ แต่ความสัมพันธ์นี้เขาประเมินแล้วนะคะ มันอาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะ เขาอยากให้คุณไปเริ่มต้นใหม่น่ะ ที่มันดีกว่าคุณนะคะ เนี่ย เขาอยากให้คุณมีความสุข เขาอยากให้คุณได้เจอกับอะไรที่มันแบบ ที่ดีกว่าเขาอ่ะ เออ ใช่ เป็น The Sun เนี่ย เขาอยากให้คุณมีความสุข เป็นอิสระ เป็นอะไรที่แบบ อยากให้คุณแฮปปี้อะไรอย่างเงี้ย อืม ณ ตรงนี้มันอาจจะเจ็บปวดเนาะ มันอาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะ เนี่ย เป็นไปไม่ได้ มันมี มันมีอุปสรรคนะ มันมีอุปสรรคค่ะ แล้วก็ เป็นไพ่ดาบขึ้นมาหมดเลยตั้งแต่แรก น้องรู้สึกว่ามัน เขาก็พยายามที่ตัดใจจากคุณนะ สำหรับทีมที่สามนะ เพราะว่าเขาก็เหมือนกับ ก็ไม่อยากเห็นแก่ตัวอะไรลักษณะนี้ด้วยนะคะ ก็เขามองความสัมพันธ์นี้ประมาณนี้นะคะ ก็คือเขาหวังดีกับคุณนะคะ สำหรับ ทีมที่สามนะคะ ต่อให้เขารู้สึกดีกับคุณแค่ไหน เขาก็ ต้องปล่อยคุณไปนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ทีมที่สามนะคะ เอ้ย โทษทีค่ะ ทีมที่สี่ ค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทีมที่สี่นะ มาดูกันว่า เขาคิดยังไงคะกับความสัมพันธ์เนี้ย คนคนนั้น คนที่คุณนึกถึงนะคะ มาดูกัน เขาคิดยังไงคะ เจ็ดเหรียญ หกเหรียญนะคะ The Magician Queen ถือเหรียญ เรารู้สึกว่าคนคนนี้เขาก็กำลังดูดูคุณอยู่นะ พิจารณาคุณอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์ แล้วก็เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ และก็ยังอยากจะลงทุนในความสัมพันธ์นี้ เขามองว่าคุณค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาแบบ ชอบหรือต้องการนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนเก่งและมีความสามารถนะ นกรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่อยากจะมั่นคงกับคุณนะสามไม้คือแบบ อยากจะเรียนรู้อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้เป็นความสัมพันธ์ที่มันเติบโตได้นะคะอยากจะสานต่ออยากพูดอยากคุยเขาเขารู้สึกว่า เขาชอบคุณจังเลยอ่ะเขาสิเน่หาคุณอ่ะ คุณเป็นคนที่แบบ อาจจะค่อนข้างที่จะตรงกับสเปคสเปคของเขานะคะตายละจะรีบพูดไปไหนก็คือตรงใจเขานะคะอืมนะ เขาหลงไหลคุณมากๆเลยอ่ะคนคนนี้เขาดูว่าคุณเป็นคนที่แบบโหมีคุณค่าสำหรับเขามากเลยอ่ะ อาจจะเป็นคนที่เขารอคอยมานานแล้วนะคะ อ่าหนึ่งดาบหนึ่งไม้นะคะเขามองว่า อืมนกรู้สึกว่า เขานะคะ มองว่าคุณเป็นโอกาสดีๆในชีวิตเขาเขาอาจจะ มีช้อยมีตัวเลือกเยอะคนคนนี้ด้วยความที่เขาเป็น The Magician นะคะเขาค่อนข้างที่จะมีคนเข้าหาเยอะด้วยความเสน่ห์ของเขาอะไรของเขาก็ตามนะคะแต่เขาจะตัดสินใจเริ่มต้นกับคุณนะนกรู้สึกว่าอย่างนั้น อืมเขาจะตัดสินใจที่จะชัดเจนหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อืม หกดาบ แปดถ้วย เพราะนะคะ ถ้าในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะคุณ คุณเป็นหนึ่งในช้อยของเขานะคะเขาก็ไม่อยากจะเสียคุณไปละนะตอนนี้เขาอาจจะ ต้องมีการตัดสินใจนะคะที่จะชัดเจนกับใครสักคนแล้วก็คนคนนั้นก็อาจจะเป็นคุณนะคะเพราะเขาไม่อยากให้คุณ อ่าหันหลังจากเขาไปนะคะเนี่ยหกดาบกับแปดถ้วยเนี่ยเขาไม่อยากให้คุณต้อง ตัดใจจากเขาไปนะคะเขาก็ เลยตัดสินใจที่จะชัดเจนกับคุณนะนกรู้สึกอย่างนั้น หรือที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปอีกระดับหนึ่งอะค่ะ ที่มัน มันไม่ใช่แบบนี้แบบเจ็ดถ้วยอะไรอย่างเงี้ยใครก็ได้คือหมายถึง คุณอาจจะเป็นหนึ่งในเจ็ดถ้วยของเขาแหละแต่เขาต้องตัดสินใจที่จะแบบ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอีก ระดับหนึ่ง เพราะคุณเป็น Queen of One นะคะคือ คุณคือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขาแหละเนี่ยเขาอยากจะจริงจังกับคุณแล้วนะนะตอนเนี้ยอยากจะจริงจังอยากจะชัดเจนอยากจะสานความสัมพันธ์ต่อเขาจะเอาข่าวดีมาให้คุณนะคะ ห้าไม้ ต่อให้มีอุปสรรคนะคะในความสัมพันธ์นี้ เขานะคะก็จะแสดงความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ ถ้าที่ผ่านมาเคยมีปัญหา นะห้าไม้เนี่ยมันเคยติดขัด อะไรก็ตามหรือมีคนเข้าหาเขามากมายหนูรู้สึกว่าเขาจะตัดสินใจที่จะ พูดนะคะความรู้สึก พูดอะไรบางอย่างที่มันชัดเจนขึ้นนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณแล้วเขาก็อาจจะ มีการเอ่อพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปอีกระดับหนึ่งอย่างที่บอกก็คือเนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่เขามองความสัมพันธ์นี้ก็คือเขา อาจจะมีการตัดสินใจนะคะเขาประเมินแล้วนะคะ ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ใช่ที่สุดในบรรดา เจ็ดถ้วยของเขาน้องรู้สึกว่าเขาจะตัดสินใจที่จะ ชัดเจนกับคุณในอีกระดับหนึ่งแล้วนะคะสำหรับทีมที่สี่นะ โอเคนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้กับช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ